ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ ผมคือยอดนักสืบโคนัน มัธยมปลายคุโดเชนิกิ อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่มาวันหนึ่งผมได้ไปเดทกับแฟน แต่ก็ได้บังเอิญไปพัวพันกับชายชุดดำเข้า เห็นเขาทำอะไรแปลกๆ อะไรของมันวะนั่นทำให้ผมถูกทำร้ายด้วยการตีหัว แล้วโดนกอกยา จนทำให้กลายเป็นเด็กอายุเจ็ดขวบ
ฉันคือจอมโจรคิดวันนี้แหละ ฉันจะมาปล้นบ้านด้วยพลังแห่ง magic หลังนี้แหละจะเป็นเหยื่อของฉัน อ้าวเข้าได้เลย เงินมันอยู่ไหนวะ หลังนี้ไม่มีอะไรให้ปล้น ฉันว่าหลังนี้แหละ อ้าวเข้าได้อีกแล้ว คนสมัยนี้นี่ไม่รู้จักป้องกันเลยเฮมันไม่มีตังค์เอ้ย นี่มันมีชั้นต่อไปนี่หว่า และนี่แหละ เฮ้ย คน ฉันต้องหาที่แอบตู้เงินมันอยู่ไหนเนี่ยฉันโดนมันจับได้หนีจุกจุกเอ้ย เงินมันอยู่ไหน ไม่มีตังค์สามบ้านแล้วนะ บ้านหลังนี้แหละ ฉันเข้ามาแล้วด้วยพลังแห่ง magic เฮ้ยมันนอนอยู่ มันนอนอยู่
Bye, have a great time.
ฉันได้แล้ว ได้เงินแล้ว รวย รวย
เหรอครับว่าไงครับ
ช่วยด้วย บ้านฉันโดนปล้น
ที่ไหนเหรอครับ
ก็บอกว่าที่บ้านฉันไง มันโดนปล้น
โอ้คุณผู้หญิงบ้านอยู่ไหนเหรอครับ
ซอยสิบเจ็ดเนี่ยโดนปล้นเนี่ย ใครไม่รู้ใส่เสื้อขาว
โอ้ได้ครับเดี๋ยวผมสืบให้ อะไรวะเนี่ยวันนี้วันนี้เรารับงานใครมารู้นะครับเราต้องไปจับคนเสื้อขาวนะครับไปดีกว่าเฮ้ยแกเป็นใครอะเสื้อขาวด้วยอย่าบอกนะว่าแกคือคนที่ปล้นบ้าน
ไม่ใช่
อ๋อโอเคเดี๋ยวเชิญเข้าบ้านได้เลย
โอเคครับ
แต่นี้ไม่ใช่บ้านเรานะ
อ้าว
บ้านใครไม่รู้เอาเฮ้ยแกเป็นจอมโจรเหรอเฮ้ย
ไม่ใช่ฉันแค่มาสำรวจ
โอเคงั้นนะฉันไปก่อนนะฉันต้องไปสืบ
โอเค
ตามหาจอมโจรไปครับทุกคน
เอ๊ะตรงนี้มีนะครับ
เฮ้ยเสียงระเบิด เตอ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 
อะไรจะแกจะตามฉันมาทำไม
เพลงมันติดลิขสิทธิ์น่ะฉันร้องไม่ได้เอ้ยฉันเลยต้องร้องเองเฮ้ยแกอย่าไปป่าป้าบ้าคนอื่นไม่ได้ไม่ดีนะเว้ย
ไม่ใช่ฉัน
ว่าแต่รายได้มันดีไหมอะจอมโจร
แน่นอน
เฮ้ย
มันมีมันมี
พอฉันได้ปล้นหน่อย
ตามฉันมา
เฮ้ยจะเป็นละแม่งนักสืบกูไปปล้นดีกว่า
เออต้องหาบ้านต้องหาบ้านนายตามฉันมาบ้านที่หลังที่สอง
โอ้อพาร์ตเมนต์เลยเหรอ
เขามีเจ้าของบ้านด้วยเดี๋ยวฉันจะเข้าไปก่อนแล้วนายตามฉันมา
ไหนไหนไหนนายโชว์พลังดิเอ้าเอ้าโดนอะไรอ่ะ
ฉันโดนแล้วฉันโดนมาเล่นเข้าแล้วเจ้าของบ้าน
มันบล็อกเหรอ
ใช่
มันบล็อกมึงออกมาเหรอเพื่อน เฮ้ยมันสงสัยมันสงสัยมันสงสัยกู
หลังอื่นก็ได้วะหลังที่สี่โอ้รู้จักป้องกันซะด้วยโดน
มันสงสัยนะเจมันสงสัย ไอ้มันบล็อกแล้วบล็อก
เฮ้ย Nope เอ้ามันรู้ดีจังวะ
มันบอกเอ้ามันไม่จ่ายเข้าบ้านเลยเหรอวะ
แค่เดินเข้าไปนิดเดียวมันบล็อกแล้วหลังที่สาม
เฮ้ยมันดูแต่งตัวเป็นเบคอนกูว่าหลังนี่แหละได้ไอ้เอ้ยมันบั๊กมันบั๊กลุกไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วมาแล้วผมคือยอดนักสืบโคนันถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่เอาระเบิดออกมานะครับระเบิดระเบิด แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เอ้าไม่ใช่ตรงนี้หรอ
ตรงนี้ข้างในห้องน้ำ
เอาต่อโอ้ยเงิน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 
ว้าวได้แล้ว Money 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 Money
ไปไปไปสหายไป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 
เอาออกไม่ได้
ชิบหายแล้วเจ้าของบ้านอยู่ไหนเนี่ยวะ
หายตัว
นี่ฉันออกมาแล้วไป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 สหายเฮ้ยมีคนมีคนอยู่มีคนอยู่เจมส์อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งจบเจมคิดอย่าพึ่งสวัสดีครับผมได้ข่าวว่าแถวนี้มีโจรเข้ามาบ้านฉันทำไมเจ้าตัวน้อยขอโทษนะครับผมต้องการเข้าไปสืบกับเพื่อนผมจะได้ไหมเรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วขออนุญาตเขาเข้าบ้านก่อนนะครับได้เจมส์ได้ได้มาเจมส์จะเข้าเข้ามาเข้ามา
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันไปสำรวจชั้นสอง
อย่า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 ฉันว่าเราแยกกันสืบดีไหมพวก
ได้เลยฉันจะไปชั้นสอง
ฉันอยู่ชั้นหนึ่งแล้วกันเจมมาตามมึงไปมึงอย่านี่นะเว้ยเนียนๆหน่อยนะเว้ย
โอเคเฮ้ยเจอแล้วเพื่อนเขานอนอยู่
เดี๋ยวเราไปหาคุณผู้หญิงกันนะครับคุณครับผมขออะไรเชิญตัวออกไปหน้าบ้านทีเจมอยู่นั่นนะเจมอยู่นั่นนะ
โอเค
คุณล็อกบ้านเลยแล้วปิดน้ำด้วยมันเปลืองเลยเจมกูสั่งเขาปิดน้ำก่อนเจมเอาเลยเจมเอาเลยเอาเลยคุณชื่ออะไร
ทำการ บึ้มนะครับ
กูยื้อเวลาอยู่คุณชื่ออะไรผม
ฉันบึ้มออกมาแล้ว
ชื่อคุโดไปแล้ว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 ขโมยเฮ้ย เสร็จไปอีกหนึ่งงานพวก เดี๋ยวเราจะเข้าแบบเป็นมิตรนะครับไงนายคือเจ้าของบ้านไหมเหมือนจะเป็นผู้หญิงคนนี้เจมส์ที่เป็นเจ้าของบ้าน
อ้าว
ฉันขอเข้าไปได้ไหมเอ้าบ้านมันโดนปล้นไปเรียบร้อยเอาโดนดอกมาเจมส์
เฮ้ย เออ ได้หมดแล้ว
โดยโดยดำนี้ตัดหน้าเอา
โอ้โอ้โอ้แล้วชื่อข้างหลังมันดูชื่อดูชื่อ
โอ้ยไม่อ่านนะไม่อ่านเดี๋ยวติดแต่ติดนี่อะไรทุกคนเหมือนบ้านจะเป็นบันไดนะครับเราลองปีนขึ้นไปดูโอ้บ้านใครเนี่ยเจมไม่รู้แหละเข้าไปก่อนละนี่ไงมีเซฟด้วยไม่รู้อ่ะคุณเชื่อจีขอปล้นขึ้นไม่ได้ว่ะ
No. ฉันเอง
ระเบิด เออมาแล้วเว้ยไม่ได้เงินเจมเจ้าของบ้านมาแล้วปะเนี่ยเจม รวยรวยรวย easy money easy money ห้องสองห้องสอง
ได้ได้ได้
สวัสดีครับ
เฮ้ยเขาเต้นอยู่
คุณผู้หญิงเจมอย่าพึ่งนะผมขอเข้าไปสืบอะไรหน่อยได้ไหมสืบทำไมโอ้เข้าทางแล้วนะครับได้กลิ่นโจรตามหาโจรอยู่ได้โปรดนี่เรื่องใหญ่เขาบอกว่าใช่หรือเปล่า ไม่เขาจะรู้ว่าเราจะเข้ามาปล้นเลยว่ะเจมผมขออนุญาตอ้าว
อ้าวเขาไปไหน
มันปิดบ้านเลยเอ้า มันไม่คุยกับเราเลยอะเรียกว่าผมสองคนว่าจอมโจรมหาปลัยปาเพื่อนเดี๋ยวเราจะไล่ปล้นบ้านตั้งแต่หลังที่หนึ่งก็คือตรงนู้นเจมตรงแมนชั่นอะ
ไปเลย
ว้าฮ่าฮ่าเหมือนเขาจะปิดผ้าม่านลงว่ะเฮ้ยเจมเขาอยู่เขาอยู่ข้างในเขาอยู่ข้างในเขาเต้นอยู่
ลอยทะเลเต้นลอยทะเล
เราจะเข้าไปแบบไม่ขออนุญาตแล้วเจมหาหาหาเทปหาเทปหาเทป
ข้างในข้างในข้างใน
ฮัลโหลครับนายตอนนี้ผมอยู่ในบ้านศัตรูแล้วครับ ไปบอกเลยบอกเลยบอกเลยดีครับผมมีเรื่องจะขอ
เฮ้ยเปิดแล้ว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 
ไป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 
นี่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 
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปัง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  ได้เงินแล้วเว้ยโอ้แท็กซี่แท็กซี่ขึ้นแท็กซี่
เฮ้ยแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่
ไปส่งที่บ้านคนหน่อยเดี๋ยวให้ตังค์ฮัลโหลครับนายตอนนี้ผมอยู่บ้านละเลขที่ยี่สิบสามแล้วครับ
ตอนนี้ฉันอยู่ข้างหลังบ้านมันฉันพร้อมเข้าแล้ว
นายพร้อมใช่ไหมครับผมกำลังตีเนียนอยู่ครับ
นายรอไว้นะฉันเข้ามาแล้ว
เฮ้ยนายนายเข้าไปแล้วปล้นเลยปล้นเลย
ฉันหาห้องกันไม่เจอ
มีห้องเงินเอา อะไร เข้ามาเลยสหายเฮ้ยเขาเปิดบ้านอยู่อ่ะเอาแม่งเลยเนี่ย ได้มาแล้วอู้นี่แหละหลังนี้แหละที่จะปล้นกันเพื่อนดีครับ
หายตัว
อ้าวไอ้ห่าทักปุ๊บออกปั๊บเลยขออนุญาตนะครับเทโซมาเซ
Huh?
เทโซมาเซกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าว
อ้าว
หายเลยอันที่สิบสามเจม
อุ๊ยมีมีรถด้วยมีรถด้วย
โอ้ยไม่ล็อกด้วยไม่ล็อกด้วยบ้านหลังเล็กจะมีตู้เซฟโอ้ยมีว่ะ เออได้เงินได้เงิน ครับเราจะตีเนียนนะครับมีใครอยู่ไหมครับ
โอ้นี่มันอุตสาหกรรมไหมเนี่ย
เหมือนจะไม่มีเพื่อนขออนุญาตนะครับในเมื่อไม่มีคนอยู่นะครับถ้าเขามาเห็นเราสภาพนี้โดนอะไรมาวะเจม เฮ้ยไอ้เหี้ย ดีนะเขาไม่รู้ประโยคเดิมเลยนะครับเขาไม่ให้เราสืบว่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสืบเองนะครับเข้ามาแล้วโอ้โหดูหน้ามันดิเซฟเซฟเซฟอยู่ไหนวะพาไปที่ตู้เซฟทีเราให้เขาพาไปที่เซฟนะครับเซฟมันอยู่ไหนวะทุกคนนี่ไงเซฟมันนี่ไงนี่ไงนี่ไงเซฟมันเดี๋ยวผมสืบให้ครับคุณผู้หญิงไปเลยเว้ยเจมส์ได้เงินมาแล้ว ไปนะครับเราไปหาเหยื่อกันดีกว่าโอ้หลังนี้หลังนี้เจมหลังนี้นี่หลังนี้เจมหลังนี้
เฮ้ยหลัง นะอุ๊ยอุ๊ยจอดรถด้วย
ผู้หญิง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 ดีครับขออนุญาตเข้าไปสืบได้ไหมครับพอดีว่าได้ข่าวว่ามีโจรในแถวนี้อุ้ยจิมเขาแต่งตัวเหมือนกันด้วย
โอ้โฮ
เฮ้ยเขาฝันเอาเอาขวานฟันกูเฮ้ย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 ขโมยรถเจ๊กูขโมยรถไปแล้วเดี๋ยวกูจะล่อเขามานะเขาเผลอแล้วเขาเผลอแล้วกูเข้ามาในบ้านแล้วกูเข้ามาในบ้านแล้วเซฟเซฟเซฟอยู่ไหนเซฟอยู่ไหนเจอเซฟไหมเพื่อน
ไม่เจอมันหลังน้อยๆเองอะตรงเนี้ย
โอ้โหไม่มีอะไรเลยเดดวูดฮาร์ดแลนด์มีใครไหมวะ
มันจะไม่มีใครนะ
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เข้าไม่ได้
กูว่ามึงไม่ควรเป็นจอมโจรนะเพื่อนกูนี่แหละคือจอมโจรตัวจริงเฮ้ยตู้เซฟไม่มีหรอ
บ้านออกจะใหญ่โตไม่มีตู้เซฟโอ้
หลังห้าเจมบ้านไม่ได้ล็อกด้วยอย่างนี้ก็อยู่ไหนวะ
ฝั่งนี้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 เปล่านี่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 โอ๊ยเปิดไว้อยู่ด้วย
โอ้โหไม่ต้องระเบิดเลย
นี่ไงได้แล้วมันนี่มันนี่
วู้ รวยรวยรวยอุ้ยเจมนี่ไงเจ้าของบ้านเดี๋ยวกูคุยก่อนมึงอย่ามานะเดี๋ยวเราต้องหดตัวให้เราเล็กลงอีกนะครับนี่จะได้เหมือนเป็นลูกนะครับ นี่เจมเจมกูเนี่ยถึงจะปนบ้านกูเป็นลูกเขาแล้วมึงมาหน้าบ้านกดกิ่งเย็นกดกิ่งมึงห้ามเดินเข้านะ
ได้ได้ได้
ขอบคุณงับหาพ่อให้หน่อยงับ
<laughs> อ้าว
เอาเจมโดนบล็อกแต่เราเนียนนะครับเขาตายได้ไงแม่ทำอะไรเขาอ่ะกูเร็วเพกูเร็วเพเป็นเป็นลูกเจมทำไมเขาไม่คุยเลยวะเขาพิมพ์แชทไม่ทันหรือเปล่าวะเจม
นั่นดิ <chuckles> คุณพิมพ์ก่อนผมมาตามหาลูก
เอามันออกไปแล้ว ไปไปหลังนึงก็ได้ไปหลังนึงก็ได้อะไรวะโอ้โหเซฟอยู่ตรงนั้นเลยเพื่อนมีคนเลยวะกลัวไม่มีเว้ย
ข้างๆๆๆๆๆ อืมมานี่
อุ้ย ใครเร็วใครได้โอ้ยกูเจอเหยื่อเจอเหยื่อเจอเหยื่อขอเป็นลูกได้ไหมครับเจมเจมมาเร็วมาเร็วคิดคิดมานี่เจมกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ เอ๊ะ
เจมเจมกูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้ว
ระเบิดอยู่ไหน
โจร
ไม่เจอดูสิ
ไม่มีตู้เซฟป่ะขอขโมยได้ป่ะได้ขโมยอะไรต้องตอบว่าเจมหัวใจเจมตอบดิตอบดิหัวใจมีมารยาทหน่อยอุ้ยเอาแล้วไงเกมเราปล้นไปไหนบ้านแล้วดิหัวใจดึงไง แค่เกมครับอย่าอินอ้าว
อ้าวมันว่ากูดีกว่า
เนี่ยอินเกมนะ ตลอดแล้วเจมยิงแล้วพ่อมึงจะไม่ตายเหรออ้าวใจเย็นนะ
ปั่นปั่นปั่นแม่งเลยนี่นี่นี่
อุ้มหนูหน่อยเจมเฮ้ยมันหยิบปืนขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ย
พ่นนี่
เน่เน่เน่ เน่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 
Later.
อ่ายี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสามดีงับกูถือปืนแล้วบอกว่าดีงับหาแม่
เข้าได้เลย
เป็นแม่ให้หนูหน่อยผู้ชายกูปล้นแล้ว
ไม่เจอ
คนนั้นพิการเอ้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  จะให้มันอุ้มเจมอ่าอุ้มแล้วมันอุ้มมันอุ้มพาไปบ้านหน่อยงับเจมเจมกูไปบ้านแล้ว หนูอยากเข้าบ้านยังไม่สร้างสร้างเลยงับเจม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 เดี๋ยวเขาจะไปสร้างบ้านแล้วเจมอย่าตามมานะอย่าตามมานะอย่าตามมา
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
มึงอ้อมมามึงอ้อมมาเจมมึงอ้อมมาขับสเก็ตบอร์ดลงมาทางล่างอ่ะอ้อมอ้อมอ้อมมาหนูอยากได้บ้านสีขาวสวยๆเฮ้ยเจมหลังนี้มีเงินหลังนี้มีเงินหลังนี้มีเงิน
เฮ้ยเหมือน มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
แม่ระวังโจรนะครับ
ล็อกไหมล็อกไหม
เข้าบ้านแล้วไม่แต่มันล็อกมันล็อกมันล็อกแล้วจะมันล็อกแล้วมันล็อกแล้วมันล็อกแล้วเดี๋ยวกูชี้โพงให้มึงเองเดี๋ยวกูขอคุยกับมันก่อนไปนอนไหมมันชวนกูไปนอนเจมได้งับไปนอนไปนอนเราจะไม่เดินเองนะครับเราจะให้เขาอุ้ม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 นี่ทำท่าอุ้มไปแล้วนอนไม่ได้วะกดนอนไม่ได้มันกดนอนไม่ได้ตู้เซฟอยู่ห้องหลักเจมอยู่ห้องหลัก
โอเค
นอนโอ้ยนอนแล้วนอนแล้วผมนอนแล้วเฮ้ยดิ้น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  อ๋อนี่ไงกดนอนได้แล้วกูนอนอยู่เจมกูนอนอยู่ฝันดีครับมามาผิดดีไว้ใจ แม่อยู่ด้านล่างนะเฮ้ย ครึ่งทางกูเลยงับเฮ้ยเขาฝันดีกูไปไปแม่กูลงไปแล้วเจมมึงพร้อมยังมึงตั้งสถานการณ์ให้เจมมึงลงไปคุยกับเขาด้านล่างไอ้เจม
ไอ้เหี้ยกูไปข้างๆโอเคกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไปขอไปขอไปขอหน้าบ้านไปขอหน้าบ้าน
สวัสดีครับเห็นลูกชายผมไหม
ใครมาเหรอมามา คนไหนคะเจมผิดที่ไว้ใจกูระเบิดตู้กูกูกูเสียใจอ่ะจริงกูไม่อยากทำเลยอ่ะกูเสียใจอ่ะเจมแม่กูทำทำร้ายแม่ตัวเองอ่ะเจมกูเสียใจเจมกูนอนดีกว่ากูไม่รู้เรื่องมึงปล้นเองกูไม่อยากทำเสียงอะไรดังมากเลยหนูว่าไงครับคนไหนเดี๋ยวแม่กูอุ้มลงไปแล้วนะเจม
ตัวเล็กๆตัวเล็กใส่แว่นครับ อ้าว
เขามาตาม
เฮ้ยเปิดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเชื่อ นั่นโจ รนั่นโจรห้องนอนห้องนอนห้องนั้นห้องนั้นเจมห้องนั้นเออตรงไปตรงไปตรงไประเบิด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  yes yes สวยเพื่อนหนูขอโทษที่บอกช้า <laughs> จำชนคิดมาคนบ้านของนั้น <laughs> มันยังไม่รู้อีกเหรอวะว่ามันมาจากเรื่องอะไรเว้ยไม่เป็นไรนะ หนูจะไปจับให้นะเขาเอาไปหาคืออะไรเจมจุดๆอ่ะจับได้เหรอเดี๋ยวกูร้องไห้ก่อนความผิดหนูเบิร์ดปุยยาแม่กันจะไหนกันกันช้าเงินเจอกูมีปืน
<laughs>
ไม่ไม่ตัวเล็กๆเองนะใจดีจังงับมา
เหี้ย
เออ
โดนบล็อก
เออเขายิงหนูเอ้ามันบล็อกกู
<chuckles>
อ๋อเขาบล็อกผิดเขาบล็อกผิดแม่ทิ้งหนูเหรอขอโทษหลงกดอ๋ออีอีนี่แน่นี่แน่นี่แน่เจมมึงยิงมึงยิงยิงพวกนี้เออเออ
หยุด หยุดนะ <chuckles>
เจมมันพิมพ์ด่ามึงอะเจมพิมพ์ด่ามึงอะ
อย่า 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 อย่า
โอ้ยเขาพากูวาร์ปเจมบ้านหมายเลขยี่สิบสามเจมยี่สิบสามยี่สิบสามดูว่ามันงงแม่งรู้ได้ไงว่าอยู่บ้านแถวๆนี้แม่จะพาไปไหนอ๋อพาแอบพาแอบบ้านหมายเลขสามเจม
หมายเลขสาม
เหมือนโปเลยกูบอกว่ามึงเป็นโปเจมกูใส่ร้ายแล้วกูใส่ร้ายแล้ว
หยุดนะ ไม่งั้นหมดครัวแน่
ไม่นะออกไปมึงยิงมึงยิงดิมึงยิงกูยิงกูยิงยิงยิงอ้าอ้า เจมมึงกดอุ้มกูดิวิ่งหนีวิ่งหนีเจมวิ่งหนีวิ่งหนีไม่นะแต่หน้าตาเราเหมือนกันมากเลยนะเจมต่างแค่ตรงผมทิ้งลงน้ำทิ้งลงน้ำ อ่า
อ้าว
อ่ามันไม่ตามมาเจมมันไม่สนใจกูแล้วไม่มาอยู่มา
<chuckles> พี่แชร์กู
เขาพากูมาโรงพยาบาลแล้วเจมมึงยิงกูเจ็บอ่ะนอนแล้วกูนอนแล้วกูนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วอดทนนะเจมเออ
ไปยิงกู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 
เออ เออเออกูตายไม่นะผมจำได้แล้วนี่ What the fuck คนละครคนละรามเจม ก็เล่นแค่ไหน ก็ไม่บอกช่างมันโอเคครับไปกันเถอะนี่กูไปแล้วเจมช่างมัน
<laughs> เออ
มาทุกคนเราจะหักหลังแม่เราปล้นบ้านเพราะเราคือจอมโจร
รีบออกมาได้แล้วลูก
ไปกันเถอะพ่อจ๋าเจมมึงกดอุ้มกูกดอุ้มกูอ้าวเจมวิ่ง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 
<laughs>
เยอะไม่ทิ้งแถวจริงๆโอ้โห โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ Brookhaven ครั้งที่สองเราไหมเจม
ใช่ แต่ครั้งนี้เรามาเล่นอะไรก็ไม่รู้นะ
ก็กันยาวอ่านเลย
<chuckles> ไม่รู้อะไรนะ
หวังว่าคลิปจะออกมาสนุกนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาแกล้งปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมไปติดตามช่องพี่มารุด้วยล่ะแล้วก็ไปซื้อเสื้อพี่ Atgiz กับพี่มารุด้วยนะครับ
Yeah.